ไมล์5,000 โลนะครับ ย้ำว่าไมล์5,000 โลครับคันนี้นาวาร่านะครับ 2.5 SL 2021 นะครับผม 398,000 บาทครับผมค่างวดอยู่ที่ 77,100 บาทนะครับ มาคันนี้รถเข้าใหม่ครับ สังเกตห้องเครื่องครับผม เลขไมล์5,000 นะครับ ใหม่กริบๆแบบนี้เลย ระบบเบรก ABS นะครับ ฝากระโปรงร่องแก้มเดิมๆนะฮะมอกทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ 2.5 SL นะครับล้อเดิมนะครับ ยางใหม่ๆบิดต้นนะครับ ไมล์5,000ค่างวด 7,100 นะครับ กระจกนี่นะครับ ไฟฟ้าประตูข้างกุญแจรีโมท2อัน นะครับ 6 เกียร์นะครับ หน้าจอเปลี่ยนมาใหม่นะครับแอร์แบ็กมี 2 ลูก กระจกเป็นไฟฟ้าหมดเลยครับ แคปเปิดได้นะแบบนี้ดูครับ นะครับ แคปเปิดได้นะฮะ รถเดิมนะครับ ไม่แต่งไม่ทำอะไรครับแบบนี้เลยนะฮะ เลขไมล์5,000 โลนะครับ ตัวถังบอดี้เดิมๆโรงงาน นะครับล้อกระทะ โอ้โห มาเลยครับนะ ไมล์น้อยมากครับนี่ฮะ นี่นาวาร่าครับโอ้เล่มข้อมือครับ3อันอยู่ครบนะฮะใครสนใจนะฮะก็ สอบถามนะครับใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าทักแชทเข้ามาก็ได้ครับผมต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านและจ่ายเข้มจ่ายให้รับรถแน่นอนแก้ว